เจ้าบ่าวเจ้าสาวกราบไหว้ฟ้าดิน เจ้าบ่าวเจ้าสาวคำนับซึ่งกันและกัน
แล้วก็ถึงเวลาที่ข้าฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองซองรอคอยแล้วล่ะ เจ้าสายน้ำผึ้งเอ๋ย
ท่านราชบุตรเขย รินน้ำชาถวายพระศาสุระ
เห็นไหมล่ะหลานชาย ในที่สุดเจ้าก็ต้องคุกเข่าคำนับเราผู้เป็นอาจนได้
คุกเข่าแล้วได้ลูกสาวของท่านมาครอง หม่อมฉันไม่คิดว่าตัวเองจะเสียเปรียบเท่าไหร่หรอกเสด็จพ่อ
ข้าขอประกาศว่า นับแต่นี้ อโยธยากับเมืองซองจะเป็นทองแผ่นเดียวกันตลอดไป เราชาวฮั่น จะดูแลอโยธยา เสมือนเมืองลูกของแผ่นดินใหญ่
ในที่สุด ก็ถึงเวลาที่สร้อยดอกหมากกับพี่จะได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองในห้องหอสักที ตอนนี้พี่ขอเปิดผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวได้แล้วใช่ไหม
สร้อยดอกหมากกราบแทบบาท เพื่อขอประทานอภัยแทนเสด็จพ่อด้วยเพคะ
นั่นคุกเข่าลงไปกราบเท้าพี่ทำไม ลุกขึ้นมาก่อนดีกว่า มา พี่จะประคองพาน้องมานั่งด้วยกันที่เตียงของเรา แล้วปลดผ้าคลุมหน้าออกให้ เจ้าสาวของพี่ในคืนนี้ช่างงดงามกว่าใคร และเหตุใดถึงได้มีน้ำเนตรคลอจนเกือบจะรินไหลอย่างนี้ล่ะ
หม่อมฉันตื้นตันและดีใจ ที่เสด็จพี่ทรงไม่ถือโทษเกรี้ยวโกรธเสด็จพ่อที่ตรัสว่า อโยธยาเป็นเมืองลูกของเมืองซองเพคะ
พี่ก็เป็นราชบุตรเขยไปแล้วจริงๆนี่นา จะถือสาอะไรกันได้ เพื่อสร้อยดอกหมากคนนี้ พี่ยอมทุกอย่างเลยเห็นไหม
ขอพระทัยในพระกรุณาของเสด็จพี่เพคะ
<laughs> วันหนึ่ง พี่อาจจะต้องขอความเมตตากรุณาจากน้องบ้างก็ได้ แต่วันนี้เราอย่าเพิ่งสนใจเรื่องอื่นดีกว่า พี่จะพาเจ้าชมเดือนดาวเยี่ยมสวรรค์ชั้นฟ้าเวหาหาว
หม่อมฉันไม่เข้าใจเพคะ เราอยู่กันในห้องนี้ จะชมเดือนดาวหรือท่องสวรรค์ชั้นฟ้าได้ยังไง
ก็เอียงหูเข้ามาใกล้ๆสิ พี่จะกระซิบบอกวิธีให้ น้องจะได้รู้ว่าสวรรค์นั้น งดงามสักเพียงไหน แล้วก็อยู่ไม่ไกลเกินกว่าจะไขว่คว้า
อืมที่แท้ก็เป็นอุบายรังแกกันนี่นา สร้อยดอกหมากไม่อยากชมสวรรค์แล้วเพคะ
อืม
อย่าเพคะ
อืม
แสงอาจจะกลับในห้องหอขององค์หญิงดับลงแล้วละติงตัง
แสดงว่าองค์หญิงกับพระราชบุตรเขยบรรทมแล้วใช่ไหมพี่โบตัน
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นทำไมไม่ถามผู้รู้อะจ๊ะ ไฟในห้องน่ะอาจจะมืดตื้อๆแต่ไฟรักอาจจะสว่างโชติช่วงอยู่ก็เป็นได้
หมายความว่ายังไงข้าไม่เห็นจะเข้าใจเลยนะเนี่ยพี่เอียงช่วยอธิบายให้ข้าฟังหน่อยสิ
คืออย่างนี้น้องติงตังว่า ถ้าไม่ได้อยู่กันตามลำพังสองต่อสองน่ะ มันก็พูดไม่คล่องปากเท่าไหร่หรอกจ้ะ
<laughs> ไม่ต้องมาปลายตามองข้าเป็นเชิงไล่อย่างนี้หรอก คิดจะหลอกเด็กละสิข้ารู้หรอกนะ
แก่ก็อยู่ส่วนแก่สิท่านเดชา ดึกแล้วน่าจะไปนอนได้แล้วนะข้าน่ะอยู่ถวายอารักขาที่หน้าห้องบรรทมเองก็ได้
งั้นก็จะไปนอนเดี๋ยวนี้ อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าเจ้าจะมีปัญญาทำอะไรแม่สองหมวยเนี่ยพร้อมๆกันไหม
จริงสินะเออน้องโบตันยังไม่ง่วงเหรอจ๊ะจะไปนอนอีกคนก็ได้นะ
ข้าไม่ง่วงแล้วแม่ข้าก็สั่งให้คอยเป็นห่วงแล้วก็ดูแลติงตังไม่ให้ละทิ้งไปไหน
งั้นน้องติงตังไปนอนก่อนก็ได้
ข้าก็ไม่ง่วงเหมือนกันเราสองคนพี่น้องต้องนอนพร้อมกันถึงจะหลับได้
เอ้าซวยแล้วไง นั่งตาแป๋วมังงันดูแกมังไงดูกันสองคนอย่างนี้ไอเอี้ยงก็แห้วงประทานนะสิจะมีปัญญาทำอะไรได้ เฮ้ย นอนเองดีกว่า
นี่เราอยู่ที่ไหน ทำไมถึงได้ร้อนรุ่มอย่างนี้ นั่นเสด็จพี่สายน้ำผึ้งนี่นา แต่ว่าประทับอยู่กับใคร เสด็จพี่ อย่าหนีจันทนาไปไหนสิเพคะ เอ๊ะ ทำไม ทำไมมีกองไฟมาขวางกั้นระหว่างเสด็จพี่กับเราไว้ แล้วไฟก็เข้ามาลุกไหม้อยู่รอบตัวค่ะ ร้อน ร้อน ร้อนอะไรอย่างนี้ ช่วยจันทนาด้วยเพคะเสด็จพี่ โอ๊ย ร้อน
พระมเหสีทรงเป็นอะไรเพคะบรรทมอยู่ดีก็ผวาลุกขึ้นนั่ง
ร้อน
เสโทรังเป็นสายเต็มพักเลยพี่จำปา
นี่ข้าฝันไปหรือนี่ ฝันว่ามีไฟลุกท่วมตัวข้าแถมยังกั้นไม่ให้ข้าเข้าไปหาเสด็จพี่สายน้ำผึ้งได้
สุบินว่าไฟลุกไหม้ มิน่าถึงได้ร้อนจนเสโทไหลอย่างนี้ แต่ไม่ต้องทรงกังวลพระทัยหรอกเพคะพระมเหสี โบราณว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีเพคะ
ขอให้จริงอย่างที่เจ้าว่าเถอะนะจำปี ถ้าฝันร้ายกลายเป็นดี จะให้ข้าฝันทุกคืนก็ยังได้ แต่ ทำไมข้าถึงยังใจสั่นหวั่นไหวอย่างนี้ เสด็จพี่กำลังทรงทำอะไรอยู่นะในเวลานี้ จะบรรทมหลับแล้วฝันดีถึงข้าบ้างไหม
สร้อยดอกหมาก สร้อยดอกหมาก น้องอยู่ไหนน่ะ แปลกจริง เมื่อตื่นขึ้นมาในเวลาเช้ามืดอย่างนี้ ทำไมเจ้ามาอยู่ในอ้อมกอดพี่ล่ะ ใครมาบรรเลงเพลงอะไรแถวนี้ ทำไมถึงได้ไพเราะเพราะพริ้งราวกับเสียงดนตรีสวรรค์ เสียงดังมาจากทางนั้นนั่น อ๋อ นั่นเป็นอุทยานนี่นะ รีบไปดูดีกว่า ในศาลากลางอุทยานนั่น หญิงที่นั่งบรรเลงดนตรีอยู่นั่น สร้อยดอกหมากนี่นะ
เสด็จพี่
หยุดบรรเลงทำไมล่ะ เพราะพี่มาขัดจังหวะใช่ไหม นี่เป็นเครื่องดนตรีอะไร ทำไมจึงได้ไพเราะเหลือเกิน
นี่เป็นพิณโบราณชนิดหนึ่งของจีนเรียกว่ากู่เจิ้งเพคะ เชื่อกันว่าเป็นดนตรีแห่งสวงสวรรค์
ที่สำคัญ คนที่จะบรรเลง จะต้องเก่งและชำนาญทางด้านดุริยางคศิลป์อย่างสร้อยดอกหมากคนนี้ เล่นให้พี่ฟังอีกหนได้ไหม เพื่อต้อนรับวันใหม่และรับชีวิตใหม่ของเราสองคน
สร้อยดอกหมากยินดีสนองพระบัญชาเพื่อความเกษมสำราญของเสด็จพี่เพคะ